สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ช่วงครัวครูหนานไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนู แกงส้มปลาสวายใส่ยอดมะขามอ่อน นี่นะครับ สำหรับเมนูวันนี้เมนูวันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ นี่นะครับ ดูพุงปลาสวายครับ ยั่วๆ เลยครับ พุงเลยครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อครับ นี่ก็เป็นพุงนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอนการทำนะครับ สำหรับแกงส้มปลาสวายใส่ยอดมะขามอ่อน By ครูหนานจ๊ะว๊ะ ครับผม อันดับแรกเราก็ตำเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ใส่ไปเลยครับ ตะไคร้ครับ หอมขาวหรือว่ากระเทียม ใส่ลงไป รากผักชีใส่ลงไป จากนั้นก็ตำครับ ครับ หลังจากที่กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็รากผักชีพอหยาบๆ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ วันนี้จะใช้เป็นพริกจินดาแดงกับพริกขี้หนูนะครับ ผสมกันนะครับ จากนั้นก็ตำครับ ครับ หลังจากที่เราใส่พริกลงไปแล้วก็ตำพอหยาบๆ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงปลาต้มปลานะครับ นี่ครับ ขมิ้นครับ ใส่ขมิ้นลงไปแล้วก็ตำครับ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอม ลดกลิ่นคาวครับ นี่ครับ สมุนไพรครับผม จากนั้นครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลยครับ พอประมาณนะครับ อย่าใส่เยอะจะเค็มนะครับ จากนั้นก็ผสมผสานให้เข้ากันครับ นี่สำเร็จแล้วครับ เครื่องแกงส้มปลาสวายครับ ครับ ต่อไปเราก็มาหั่นปลาสวายนะครับ อันนี้เป็นพุงนะครับ ก็จะมีมันๆ เยอะๆ หน่อยนะครับ หลายคนก็จะชอบกินแบบนี้นะครับ พุงปลาสวายครับ ผัดเผ็ดก็อร่อยนะครับ แต่ครูหนานทำมาสองรอบแล้วครับ นี่เปลี่ยนเป็นแกงส้มบ้างนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเอาชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นให้พอคำประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่ก็พุงครับ นี่ครับ หั่นแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ ครับ ถ้าชิ้นเล็กไม่อร่อยนะครับ แต่รับรองนะครับ ปลาสวายนี่เราไม่ต้องกลัวเละนะครับ น้ำเดือดแล้วเอาปลาลงแล้วก็ตามสูตรครับ ถ้าแกงปลาเราก็ไม่ต้องคนนะครับ เขาบอกว่ามันจะคาว ก็ไม่ต้องคนตามเขาบอกนั่นแหละครับ มันก็แป๊บเดียวมันก็สุกนะครับ ปลามันไม่ใช่เหมือนเนื้อนะครับ มันจะไม่เหนียวนะครับ อันนี้ส่วนของพุงนะครับ ต่อไปนี้เป็นส่วนของเนื้อครับ นี่ครับ เนื้อนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ย ก้างหรือว่ากระดูกก็จะแข็งๆ หน่อยนะครับ เอาสามชิ้นพอครับ นี่เป็นเนื้อครับ ก็หั่นเนื้อครับ หั่นตามลายแบบนี้จะน่ากินนะครับ คำโตๆ ไปเลย นี่ครับ ให้มันติดเนื้อแล้วก็ติดหนังแบบนี้นะ จะอร่อย คำโตๆ ไปเลย เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ น้ำพริกแกงก็เรียบร้อยแล้ว ปลาก็หั่นแล้วนะครับ นี่เป็นพร็อพนะครับ ที่จะใส่ก็มีผักป้อม ผักชี หรือว่าผักชีนั่นเองนะครับ ต้นหอม แล้วก็นี่ครับ ยอดมะขามอ่อน แล้วก็มะเขือส้มนะครับ เวลาเราต้มใส่ยอดมะขามอ่อนเนี่ย มันจะเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนะครับ มันจะไม่ได้เปรี้ยวโดดเหมือนมะนาวนะครับ มะนาวนี่มันจะเปรี้ยวจี๊ด แต่ยอดมะขามอ่อน หรือว่ายอดส้มป่อยพวกนี้นะครับ เวลาเรามาทำอาหารแกงส้มแกงอะไรเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่ามันเปรี้ยวแบบกลมกล่อมนะครับ มันจะไม่เปรี้ยวโดดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขั้นตอนของการทำนะครับ ต่อไปเรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการเริ่มที่จะปรุงอาหารนะครับ นั่นก็คือ แกงส้มปลาสวายใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับ ตอนนี้น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ น้ำพริกที่เราตำไว้ครับ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันเยอะนะครับ เวลาครูหนานทำอาหารเนี่ยชอบทำแบบใส่น้ำให้มันเยอะๆ นะครับ เวลาเราซดมันโล่งคอดีนะครับ บางคนอย่างหลายๆ คนทำอาหารเนี่ย ใส่น้ำนิดเดียว ยกตัวอย่างไม่ต้องใครครับ แม่ครูหนานเนี่ย แกงนี่แทบจะเป็นคั่วอยู่แล้วนะครับ คือคนสมัยก่อน คนโบราณ คนที่คนแก่ๆ หน่อยนะครับ เขาก็จะไม่นิยมที่จะใส่น้ำแกงเยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบซด แต่เราชอบในการซดน้ำแกงเราก็ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปลานะครับ เราคนได้นะครับ นี่ครับ หอมฉุย ตอนนี้น้ำแกงเราหัวร้อนแล้วนะครับ หัวร้อนมาก เดือดโบ๊ะๆ เลย ใส่ลงไปเลยครับ ปลาครับ ปลาสวายที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ แค่เขี่ยๆ นี่พอนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหัวร้อนอีกรอบครับ ตอนนี้แกงส้มเราก็หัวร้อนโมโห เดือดอีกรอบแล้วครับ นี่เดือดปุดๆ เลยครับ นี่ ไม่ต้องคนนะครับ ปล่อยมันเดือดไปเรื่อยๆ ปลาสวายเนี่ยถือว่าเป็นปลาน้ำจืด แล้วก็เป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดเนาะ ตัวใหญ่ๆ มันก็จะค่อนข้างมีความเหนียวนิดหน่อยนะครับ แต่ก็หนังก็จะพอกรุบๆ นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะใส่นี่ครับ ยอดมะขามอ่อน จากนั้นก็เราเตรียมไว้เลยครับ ถ้าใกล้ๆ จะปด จะสุกแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ครับ มะเขือเทศกับต้นหอมผักชีครับ เตรียมไว้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวก็ใส่ ตอนนี้เรามาปรุงรสก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรส โมโนโซเดียมกลูตาเมต ใส่ไปเลยครับ ไม่ตายครับ กินกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ นี่ครับ ก็ปล่อยให้น้องโมโหไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันพอ นี่ครับ โมโหเลยครับ โมโหแล้ว ก็เบาไฟนิดหน่อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่นะครับ ยอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนใส่ไปก่อนนะครับ เพราะเราต้องการให้จะให้รสชาติเปรี้ยวของยอดมะขามให้มันออกมานะครับ อย่าไปใส่เยอะเกินนะครับ ใส่พอดีนะครับ นี่ครูหนานซื้อมา 10 บาท ใส่ไปครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่เปรี้ยวก็อยากได้เปรี้ยวจี๊ดก็ตามด้วยมะนาวนะครับ หลังจากที่ใส่ยอดมะขามอ่อนไปแล้วนะครับ เราสามารถคนได้นะครับ ไม่ต้องกลัว รับรองไม่มีคาวครับ เพราะเรามีเครื่องแกงที่ถึงรสชาตินะครับ จากนั้นก็ชิมครับ แจ่มมาก ที่ต้องใส่ลงไปเพิ่มก็คือนี่ครับ เกลือครับ เวลาแกงปลานะครับ ครูหนานไม่นิยมใส่น้ำปลานะครับ ถ้าน้ำปลาจะใส่เนี่ย จะไปใส่ตอนที่เรากินดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นหม้อแบบเนี้ย ครูหนานเลือกที่จะใส่เกลือดีกว่านะครับ หลังจากที่ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ รสชาติใช้ได้แล้วนะครับ อร่อยมากนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ มะเขือเทศ เป็นมะเขือแกงนะครับ ไม่ใช่มะเขือที่เป็นลูกใหญ่ๆ นะครับ ผ่าครึ่งนะครับ นี่ โอ้ย ได้สีสันแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ อื้อหือ น่าอร่อย ดูครับ โอ้ย ดูส่วนพุงครับ อื้อหือ ยั่วๆ เลยครับ ดูครับ อื้อหือ สีสัน อีกสัก 2 นาทีนะครับ ครับผม ตอนนี้คิดว่าคงจะได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับ โรยลงไปเลยครับ นี่ครับ อื้อหือ แล้วก็แค่เขี่ยๆ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องคนนะครับ อื้อหือ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม แกงปลาสวาย แก๋งส้มปลาสวายใส่ยอดมะขามอ่อน By...ครูหนานจ๊ะว๊ะ